หั่นตะไคร้นะครับ หั่นตะไคร้เตรียมทำเมี่ยงตะไคร้นะครับ
เดี๋ยวนะคะกัดเท้า
หั่นตะไคร้นะครับผม เนี่ยครับตะไคร้ครับผม เดี๋ยวจะมีมะกะแตบมานะครับผม
ที่เดี๋ยวเล่นหมักกระแตบค่ะสิวะ
ดี
จะอยู่มองมามะกะแตบ มาแล้วนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันถุงใหญ่จะมาอีกเดี๋ยวจะตามมานะครับ
หมักกระแตบแบบเลยสิวะ
มะกะแตบมันเนาะ อืม อืม อันนี้คนหั่นนะครับ น้องจอย
คนสวย
น้องจอยนะครับ
เอาคนสวยเฮาแนมแนว
คนโซยเข้าในแม่มือ
อันนี้เขาเรียกหัวซิเคอร์นะคะ
หัวจิเคอร์
ภาษาไทย
หัวจิเคอร์ใช่ไหมครับ
หัวซิเคอร์ภาษาภูไทยค่ะ ถ้าภาษากลางเขาเรียกว่าตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้
ประโยชน์ดีมากค่ะ เป็นสมุนไพร
โอ้เป็นสมุนไพรรักษาอะไรได้บ้างครับนี่
ประเภทเอ่อ
ขับลมหรือเปล่าครับ
ค่ะ ประเภทขับลมแล้วก็ประเภทเอ่อ อะไรประเภทหัวใจนี่ก็ได้ค่ะเพราะกินแล้วมันจะ
ทำน้ำมันทำน้ำมันตะไคร้ก็ได้นะคุณครูเนาะ
ค่ะน้ำมัน
น้ำมันตะไคร้ก็
ประโยชน์สารพัดเลยค่ะ เวลาทำอาหารก็ทุกอย่างจะต้องประกอบด้วยตะไคร้นะคะ
อ๋อดับคาวได้ดีนะครับ
คาว
ดับคาวได้ดี
ไม่ว่าจะต้มยำทำแกงหรืออะไรก็
แม่น่ะเอาหนังสือนะมา
อืม
แม่ผู้ใหญ่มันเป็นแล้วพระเอ็นเราเลือกซะไปเฮอปะพูน
ทีนี้ทำน้ำตะไคร้ก็อาศัยหัวนี่นะคะ
ใช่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 ครับผมชอบมากเลยคุณครู
รับรับนักเรียน
เป็นเอ่อเป็นเขาเรียกอะไรนะบำรุงหัวใจนะคะ
ครับผมครับผม
บำรุงหัวใจด้วยนะคะ
มันเอาโซ่มาอยู่แล้วพอ
ใส่ใบเตยนิดนึงก็จะดีมาก
ก็จะดีมาก
จะหอมนะคะ
จะหอม
เราก็เจ็บอยู่โรงพยาบาล
เนี่ยเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวรอกินเมี่ยงนะครับผม
สี่กุมภา
อันนี้แม่ครูอธิบายให้ฟังนะครับ
ทั้งไทยทั้งอีสานทั้งภาคกลางภาคไหน
ทุกภาคทุกภาค
เพิ่นก็เลยว่าคำแม่นมื้อแรง
มีประโยชน์มากนะครับ
เป็น สมุนไพรแล้วก็เป็นเครื่องเทศของอาหารทุกชนิด
คำนาวอยู่แล้ว
โอ้ดีมากเลยนะครับ เนี่ย ดีมากเลย
บ้านก็คงรู้จักปลูกง่ายค่ะ
นะครับ ปลูกง่ายนะ
ปลูกดินธรรมดาปลูกในกระถางก็ได้ค่ะ
ได้เลยเนาะ
เป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ไม่ต้องไปซื้ออะไร
ต้องมีทุกบ้าน
ค่ะส่วนมากมีทุกบ้าน
ต้องมีทุกบ้านนะครับ เนี่ยนะครับ
เม็ดมะขามมันเนี่ยประพูด
เนี่ยนะครับแม่ครูกำลังอธิบายนะครับผม
มาซิม
แล้วจะเคี้ยวไม่ดี
ค่ะถ้าจะย่ำได้
จะย่ำได้เนาะย่ำก็คือเคี้ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
มีพ่อ
ภาษาอีเนาะ เม็ดมะขามนะครับ เม็ดมะขามออเดิร์ฟนะครับ ก่อนที่จะกินเมี่ยงนะครับ ก่อนที่กินเมี่ยงเราก็กินเม็ดมะขามก่อนนะครับ บริหารฟันนะครับ ร้อนๆยกมาจากเตาเลยนะครับคั่วเสร็จก็ยกมาจากเตาเลยนะครับ หอมคือเดียว
มันยังใหม่เนาะ
หอมคือเดียวมันไหม้อยู่
มะขามคั่วนะคะ
เม็ดมะขาม
เป็นเม็ดมะขามพันธุ์ใหญ่ค่ะ
พันธุ์ใหญ่เนาะ เม็ดมะขามดียังไงครับแม่ครู
เม็ดมะขามเนาะ
เซฟ
แข็งแล้วนะ
ก็คือ
เซฟ
เป็นอาหารเล่นของอีสานค่ะ
เป็นของกินเล่น
คุยกันไปเป็นของกินเล่นของคนอีสาน
ของ กินเล่นคนอีสานเนาะ ครับผมนี่ออเดิร์ฟก่อนกินเมี่ยงนะครับ เมี่ยงกำลังจะตำแล้วนะครับ ผม ออเดิร์ฟนะครับของออเดิร์ฟก่อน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 ของกินจริงนะครับ
อาหารเที่ยง
อาหารเที่ยง
ไม่นะ
อืมเนาะโคงานต้องเจอเย็นๆเนาะต้องใช้ไฟอ่อนๆเนาะ กว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่เขาถึงว้าวอยู่เนาะ เราต้องเจอเย็นๆต้องใช้ไฟอ่อนนะ จะมีพวกงางาขาวนะครับใจเย็นๆนะครับ เออเป็นเรื่องนี่ บะ อืม ลงโตบะ
ไข้ขึ้นเนาะมันบวมได้สับได้บวม
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินตับกระหุงเด้อพี่น้องบริได้สดนะครับ อืม มากินตำมะหุงกันเด้อ ตำมะหุงแซ่บๆกินเมี่ยงมันเนี่ย อันนี้มากระแตบนะครับเด้อ อันนี้มากระแตบ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเนาะ ฮัลโหลมา
อืม โอ้ไตมีปัญหาบะ
ไตมาทำงาน
เอาเหรอ
บอกง่ายๆคือเขาเยอะคือพอกไต
อืม
เจอมันกับเจอมันกับเต็มฟ้าเลย
อืม มันจะกระเต้นซ่านเนาะ
เอาเถอะ
ต้มหอยต้มนั่นแหละ
ส้มหอย
ต้มแล้วก็มาแกง
บ่ต้มสะก้อน
อืมต้มมา ก็มันจะกินแกง
ต้มมาเรียบร้อย
เออ
มาเฮ้ยแซ่บ
มาเด้อค่ะเด้อ
แซ่บนะมานะ
มาเด้อค่ะเด้อ
เข้าเก้าโมงโมงเก้าโมงครึ่ง
เลิกกับหอย
มาแม่ เข้ามาแล้ว
อ๋อไม่ถือมานำเนี่ย
อืมมันเกาะแสบเนาะ
ก็แซ่บไป
มันเกาะแสบแสบ
มาแต่เฮือนหน้ายายแดงเด้อ
อืม
ยากอยู่ว่าซั่น
เจ็บแอวเหรอ
มันเกาะแสบแสบ
สบายไม่เลยกระเจ็บ
ทางมาเกาะทางอัน มะมะเขือส้มเนาะ มะเขือส้มก็มีมาอัน
หอมลายบอกเขามาคือเฮานี้ มีฮะ
มาหน่อยแม่มาเด้อมาเด้อ
ฮัลโหล
หอมเพื่อเอามาเพิ่ม
ห้องแม่แตงเจ้าว่ามี
อืม
เออแบบเออพอเป็นปุ๊บมันจะโทรมาเลยล่ะ
มันมีกล้าทามหมอ
เมื่อคืนนี่เขาแล้วว่าอันพยาบาลจนว่าแพทย์หญิงใหญ่เขาเอิญค่ะ
พ่อหญิงใหญ่เพราะ
ถ้าว่าแพทย์หญิงใหญ่มาเธอใดค่ะคนไข้อาการดีขึ้น
กำลังใจ อืมกำลังใจ
เขาเอิ้นว่ากำลังใจ
อืมกำลังใจหมอใจ หมอใจ พามาได้พามาได้
ลูกทำที่คุณแม่จะคือ
อืม
นี่แต่นั่งเบิ้งนั่งเบิ้งโทรศัพท์นะ
ชีวิตเกิดมาบ่ได้เคยโผล่เพิ่น
อืม
เท่านี้เอาเฮ้ย มา
ทำกัน
มามา
เอามาสี่
เข้ามาเข้ามา
ชีวิตเกิดมา เคยโคเพิ่ม
มีเคยโคเพิ่ม
อืม
จากนังกับนังเข้ากับนังซื้อเลย
น้องกับนังซื้อเนาะ
นั่นแหละ
อืม
แม่ผักไข่ฮ้อนจนเข้าไปมันเป็น
เป็นนั่งหนังสนุกเอ้ย
สันเซ็ตเอาจนมัน
น้องเขาไปเคยเฮ้อมันก็ได้
มีเคยโคเพิ่ม
คือศัตรูแล้วศัตรู
คุกคีน้ำพบแน่เนี่ย
ลายซบไปแล้วตายมานำนี่
เคยเหรอเคยเนาะมันก็ต้องจำเป็นล่ะเนาะก็ต้องเรียนรู้ไว้
ต้องเรียนรู้
ห้ายามเจ้าของทะเลสะ
อืม
ถ้ามันเป็นปุ๊บมันสิโทษเลย
โหแล้วก็อยู่นั่นบ่
มันต้องฮักเอาเหรอเนาะเคยเราก็เป็น
เอาเลยฮัดให้ตัวเลย
แม่วินโหแม่แบบเดี๋ยวหันเดี๋ยวยัง
ดำต้องฮัด
แม่เจ้าของเป็นก็ต้องเป็นอัตโนมัติ
คือว่าว่าพ่อกระโปงจะคุ้นแล้วผัด
แม่กู
คือว่าพ่อกระโปงจะคุ้นบ่
ติดเตียงคือเดียว
แต่เพิ่มเพิ่มมาซ้อน
คิดถึงผู้เดียวบ่
ตะพุ้นกระโทมากเพราะตะพุ้นเดี๋ยวเฮอโอนมือ
โอ้
มือแล้วบอก
ยังขึ้นฮอดผู้ผ่านแล้วปีนลบคืน
อืม
จะลบได้นะ
นะไม่ให้เหรอลบมา
อืม
แต่ว่าอีอีนี่ขาดโผล่มาได้
นะ
กำลังเจอ กำลังเจอ
ถามว่าเฮอเอา
ขาดโผล่ได้เขาเอาอีนี้เนาะขาดขาด
มันพาได้ไหมมันนี้บาประเบิดเนาะกู
กระยาเราเออฮะ
อืม
จัดการ
ไปของมัน
อาการที่ว่าขาดโผล่ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นแบบนี้หมายความว่ามัน
กำลังใจ
ความ
ความอบอุ่น
เดี๋ยวว่าทำสี
อืมความอบอุ่น
คนขาดความอบอุ่นบ่ได้
ใช่
อันนั้นแหละ
มันกับแม่อยู่แล้ว
ต้องการคนรู้ใจกำลังกำลังใจ
จากมันก็ยังน้อย
อืมอย่างน้อยก็มีคนมาจับมือเช็ดมือตัวได้อืม
เพื่อพวกมัน
ตัดออกมันนี้คอมัน
โอ้ตายแล้ว
โอเค
นอนตาย
นอนตาย
มีเพื่อดอกยืนตาย
พอบอลมาเด้ไปเบิ่งนางท่านแหละพวกเป่งเด้
เนาะปานปานยาจอมนอนตายเถอะนะโอ้ยาจอมมันบ่มีเพื่อยืนตายนะว่าอะไรตายอะไรตายโลดนะ
เธอพยืนด้วย
มีบุคคลพิเศษได้เออเออ
มี คนยืนตาย
มีบุคคลพิเศษนะ
เอ้าถ่ายทำตายแล้วยังไงไม่ถ่าย
ตาย
ถ่ายเหรอ
ถ่ายวิดีโอไม่ได้ไลฟ์สดมันไม่มีเน็ตถ้ามีเน็ตจะไลฟ์สดอยู่
เขาก็เห็นเมื่อละเนาะเฮ้ย
โอ้ย
กระยาดอก
กระยาดอก
ออกกองแน่แม่
ได้ออกกล้องแน่
จัง
อืม
ก็จะเห็นเห็นกันตลอดนะกันเถอะเนาะโซเชียลนะกันกระยากระยาเฮ็ดไปได้เงินจากเธอกับยา
แบบเรียบร้อยนี่แหละเนาะ
โอ้ยเอาสำเร็จอีธรรมชาติ
เรียบร้อยจำเลย
นี่
ได้ได้กินเนาะ
อีตานะฮะ เชฟกระทะห้างฮะมันเกิงกลางบันละเฮานี่ฮะเราได้เงินเป็นล้านเหรอคนจะไม่หาล้านกว่าล้าน
คนเยอะเบิ่งที่แปลกไม่เหมือนใคร
แม่เนาะ
เกิดเรียบร้อยเขาดูก็เบื่อแล้วดูอะไรมันแปลกๆดูอะไรมันแปลกๆเชฟกระทะห้าง
หอยเอามาต
แสบคือเก่า
ให้พูดมั้ง
เชฟกระทะ
ผลิตกินแกงผลิต
เป็นเอาเรื่องว่าเฮ้ยอันผู้ใหญ่เลยเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
เอาห้องของพื้นแล้ว
ขาหักหมดจังได
ขาฮักกระดูกซี่โครงฮักแล้วเนาะแล้วก็ไปทิ่มปอด
เยอะมาเยอะ
ไปย่างชัวนะ
เตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวบะ
แม่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวบะเฮ้ย
กูกำลังว่าอียายคือบ่ไปแม่น้ำเดียวเนาะ
สามคน
มาเขาไปดูนะเพื่อน
สามสาว
เอาบราคาเดี๋ยวสิ
ขับไปเถอะไปในมดไปเฮ็ดกระชุมนี้ไปทำเดียวอ๋อ
เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือไปเฮิร์นนี่
ไปเพิ่น
เพื่อนนี่เดี๋ยวป้า
อืมตัวนี้เนาะ
ไปตำหุ่งหรือเปล่า
อืม
คือเห่าเนี่ยเนาะ
อืมจุ่มเผอจุ่มมันอืมคุณพวกข้ากับเป็นจุ่มแล้วไม่ได้ไปจุ่มนั่น
กินเด้อสิเฮ้ย
คุ้มค่ะ
พวกพวกมัน
อืมกุมเผอกุมมันแกงเผอแกงมัน
คือในเปิดไปเที่ยวงานกับฉัน
ไปเดี๋ยวเธอวันที่สามสิบ
นี่ที่เท่าไหร่
บุ๊กบอก
วันนี้วันที่ยี่สิบแปดเอิญยี่สิบเก้า
กูให้มัน
เมื่อคืนเมื่อคืนบุ๊ก
ง่าค่ะกูกินแต่พุ้นนะ
เมื่อคืนบุ๊ก
ยี่สิบเจ็ดเมื่อคืนนี่ค่ะ
ตำมาหุงคุมเตอร์คนนะ
วันนี้เบอร์ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดอื่นมันยี่สิบเก้า
จะลงตั้มไหมอืมเชื่อว่าบอก
เอาก็ถอยแล้วนั้นผัดแต่ไปเสิร์ชเลยอยู่ได้กับพี่น้องเด้อ
ถ้าเราลืมเลยที่ทำคือได้
อืม
ป้าเฮ้ยถึงจำหอมหาเพชรเลยระเบิด
อืมหอม
แซ่บระเบิดนะคะ
มันคู่กัน
แซ่บอยู่มาหาเพชร
อืมโอ้
ทำกันเฮา
ก็หอมละเมิด
ทางว่าทางโหได้เลยเอ้ยกันก็ได้ซื้อจะเละเลยเห็นปั๊บได้ยินเสียงไม่กับบ้านได้ดันได้กินยาทิพย์ได้มา
มันเมิด
ไปเอามาเออเยอะแท้
ลุงฤทธิ์ของเจ้ากับนี่อ่ะเฮาวัดว่าค่ะแม่มันกับลูกน้องให้ซื้นแหง
เอามาคือกันแล้วบ่หอมฮาริสมาอัน
เม็ดวางมากับลูกฮะ
ลูกกับลูกกับชุดลงเต็กเลย
อืม
เม็ดวางระดำ
เพื่อก็ตามที่แบบดูแลเสิร์ชเจอคำปรับโยน
สั่งประเทศเธอสุย่างเซตทุกลูกทุกคน
พอดี
เซตทุกซอกทุกมุม
น้อยไหนบุญอ่ะว่าเออมาเด้อมาคนเด้อ
โอ้ยกูจะมาเจาะนี่แหละกู
รักเลยล่ะหลายเดือน
ไหนกู
สองเดือน
พอหน้ามาหน้าก็เฮอละเธอซะ
เรากับมีสบายไปเลยแล้วเอ้ย
เดี๋ยวมาหน้าก็ดิอ่ะแล้วเดินมานุ่ยไม่ได้ไปจับปลาบ่บ่นุ่ยมาสีวันพระเนาะว่าไม่ได้ไปจับปลาบ่วะ
คอนเทนต์กัน
อืม
พี่มา
มาเด้อพระพล
ด้านตำหุ่งแซ่บมันบ่
อืมชอบ
แซ่บเขาหวานเนี่ยประบุญ
แต่ยัง
เนี่ย
แข่งจนหรอเจ็บหมดแค่ว
อืม
โอ้จำน้ำมันดีป่ะ
ผมแก้วจะบิน
หอมต้นใหญ่มากท่านผู้ชม หอมต้นใหญ่มากเลยนะ
หอมเอามาจากเรือว่าตามก็
ลุงฤทธิ์
หมอ
อืม
ยายแม่มกำลังมา ยายแม่ม
แม่แหม่ม
ลงค้างของบ่
เออ
อ๋อป้าแหม่ม
คือว่าอย่าง
อืม
เป็นอะไรโครงการรวมชนเผ่ารากเหง้าไทยสกล
อื
ดงมะไฟครั้งที่สามอยู่นี่นี่
ม อืม
คืออะไร
ดงมะไฟครั้งที่สามเนอะ
เขาก็บ่จักรายละเอียดเพราะผู้ใหญ่ก็เขียนเข้าไปแล้วว่าเข้าร่วม
อืม หาตัวแท่นไปแท่นเหรอมันนี่ก็ดี
วันนี้เข้าร่วมมันไปมดยังมดบ้านแล้วนี่ถ้าเบิ่งเด้อนี่โครงการภาคเงาวันที่ห้านี่
อืม
อ้าวผมมีเสื้อผู้ไทยเฮ็ด
ในการแขกผู้มีเกียรติผู้เข้าร่วมงาน
บ้านเลิกแบบนี้พระคุณ
บ้านโพน สิบสี่สามสิบจะตั้งขบวนแห่บริเวณโรงเรียนบ้านโพน
ปีที่แล้วมันดับแกนะ
หอมมีอยู่สวย
ปีโพนค่ะบ้านอันนั้นปีที่หนึ่งอันนี้ค่ะ
ปีที่แล้วเดี๋ยวบ้านบ้านอันนี้บ้านดงควาง
มักไปเบิ่งเขาอันนั้น
กระโดดอันนั้นกระโดดไม้กินกับนะ
ขบวนแห่
กับเล่น
ไปตาม
ลำผีหมอ
ไฮโซบะ
ไปไป
อืม
อ๋อไฮโซ
เขาจะมีการแสดง
โดดอะไร โดดไหมนะนะ
โดดไหมพื้นบ้านเนี่ยนะคะสิไปหาหอจะเลย
ก็เลยบโซทั้งบัง
แล้วก็มีการแข่งขัน
มันสิคือเดี๋ยวมา
ตามโคกโบราณเนี่ยนะหลังจากนั้น
ใส่ใส่เดียวเด้อไผสิไปตำเด้อ
อืม จำไว้เด้อจำไว้เผื่อเว้าเผื่อเว้า
ไปน้ำเดียวได้เนี่ยจะเว้าได้ในที่ก่อน
ไปอยู่ดอก
ใส่ใส่เดียวแล้วก็สึกจนกับโค้งโค้งไปโค้งสะว่าที่
เจอเขาได้
กำลังเจอใช่ไหม
ลีลาสวยไง
อันนี้คืออะไรสิ
ได้เธอไม่ได้มาง่ายนะ
ตำไปเลย
ที่เขาเลยวะ
วันที่แปด
แต่ถ้าจะได้ยีดอกอันไปประกวดที่ไร
พัดทั้งเต้นพร้อมพัดกับเต้นพร้อมเต้นละเฮือกันให้พัดละเฮือมึงพัดกับเต้นพร้อมอ่ะกูเต้นได้อยู่ขวดพัดบ่เป็นเต้นพร้อมเต้น
เอ็ดเลยเอ็ดเลยก็ได้
ชุดตามชนเผ่า
พัดกับบ่เป็น
ห่างกับปูไทยห่างกันดีชุดดำดำแดง
แบบนี้ค่ะผู้ใหญ่นะแบบนี้นะตรงนี้ ตรงนี้
อืมอ๋อ วันนี้พาไปเยี่ยมแล้วเนาะ
เดียว
ข้างขวา
มันเจ็บอันนี้น่ะมันเจ็บแบบไอ้ตัวกระดูกแขนปอด
โค้ง
มันอยู่ลำเดียวหมดเนาะ
ที่โค้งฮักสามสี เข็มปอดเหล่า
อืม ตำปอดมันเห่าเอิญเหรอ
คุยอยู่คนเว้าหา
อืม
ว้าว
ตำปอด
ม้ามปอด
เขาว้าวหารอบ
กระดูกตำห้อ
ตายผู้ใหญ่ตัวนี้เขาฮักแพง มันลงที่สามหาตายคน
อืม
เออเธอที่สามเขาบ่มีเลยคนเรา
โอ้
คนเราเอง
อืม
แนวใดก็เห็นหมดเลยเนาะโยมบาลเนี่ยตูดเนาะ
อืม
เธอนี่แหละเขาฮักแพง
อืม
แข็งคือนาละ
เอายังไม่ตำนั่นติ
ตำยัง
บะเฮ็ดเฮ็ดจะได้หอยอันเอาเมือกมันออกหมดแล้วเหรอ
อืมมันก็ตำนั่นละ
มันซับบ่ทันแล้วก็ต้มแล้ว
รอบนี้
ก็หอยได้ละคันหอยเยอะมันก็พอกันนั้นอยู่
รอบนี้ก็ออก
อยากกินหอยน้อยนี่หรือบ่แกง
อืม
เฮ็ดอะไรเฮ้ย
หอยเยอะนางกระจาด
ต้องเอาเพิ่มไปเห็ด
มันสมโคนอยู่จากคนเดินน่ะแข็งลูกลูกก็ได้ได้เงินสุกคนมาอยู่นำสุกคนอันละสองหมื่นอันนะลูกสาวนะคะ
อืม
ลูกชาย
โคกอันนี้อยู่ไทยของเราคือปลาโพน
บ่มี
โคกอันนี้
ในบ้านนี่กูก่อนอันนี้
ทุกกรณีไทยบ้าน
ซ้ำเดียวกับล้างเหินไหม
เขาว่าบ้านโคกสว่างนะ
โอ้โห
เฮ็ดกับเกลือของรักษาเรา
มันก็สว่างนะครับท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้ก็ทานมีแกงหอยนะครับ มีแกงหอยนะครับผม
ลงมาได้เถอะเนอะ
มีแกงหอย แล้วก็มีส้มตำนะครับผม
พูดแล้ว
แซ่บๆมีแกงหอยมีส้มตำนะครับ แกงหอยส้มตำขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่คอยรับชมเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องครับผม อย่าลืมนะครับ กดกดไลค์กดแชร์ กดกริ่งแจ้งเตือน subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมพบกันหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ